ตัวนี้คือหยอดเชื้อครับ
นี่หยอดเชื้อ
โอ้ ครับผม
มาหยอดเชื้อ
ใส่หน่อหยอดแนวใดครับผม โอ้
เปิดฝาออกก็
ผมเปิดฝาออกซั่นบ่ครับ
เห็นอยู่บ่
ยังบ่เห็นนะครับ
มันมืด
ไปได้บ่ครับนี่
เอามาโลด
ไปทางข้างนี่เนาะ โอ้ เห็นเด้อ พี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้
นี่หยอดเชื้อ
ใช่ละเชื้อเพิ่น
นี่เลย
โอ้ นี่เชื้อเพิ่นนะครับ หยอดลงในหั้นเท่ากับปิดไว้
หยอดลงแล้วก็ปิดไว้
ครับ นี่ครับ แม่เพิ่นกำลังหยอดเชื้อนะครับ อ๋อ นี่บ่ครับ เชื้อเพิ่นเป็นแนวนี้บ่
เวลาเชื้อเห็ด
เฮาซื้อมาบ่แม่ หรือเฮาเพาะเอา
ซื้อมานะ ซื้อมา
โอ้ นี่
ขวดละ 12 บาท
ขวดละ 12 บาท
12 บาท
เฮาก็มาหยอดลง หยอดลง
มาหยอดแล้วก็มันแล่นเต็มแล้วก็จะเอาไปใส่อีกลงเดือนหนึ่ง
โดนปานใดมันเต็มครับ
เป็นเดือนพุ้นแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งพุ้นละ
โอ้ โอ้ เฮ็ดเร็วเนาะครับเนาะ <laughs> ชำนาญล่ะ คือหยอดนี่ก็คือว่าเฮาเทลงไปเต็มจุกเพิ่นเฮาก็พอ
เฮาก็พอ
อ๋อ ประมาณเต็มจุกพอดี
โอเค
ครับ
เห็ดอันนี้เห็ดนางฟ้า
ตัวนี้เห็ดนางฟ้าบ่ครับ
เห็ดนางฟ้า
เฮาเพาะทั้งหมดจักเห็ดครับแม่
ฮะ
เพาะทั้งหมดจักเห็ด
เห็ดนางฟ้า มีเห็ดบด เห็ดขอนขาว
โอ้ มีสามอย่าง
สามอย่าง
สาม
กำลังออก กำลังเก็บ
ตอนนี้กำลังออก กำลังเก็บ โอ้ ครับ เดี๋ยวสิพาเข้าชมข้างในเลยครับ หอมเนาะ
หอม
อุ้ย หอม โอ้ ตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังครับนี่
เห็ดขอนขาว
เห็ดขอนขาว จักเดือนครับ มันได้เป็นจังซี่
เดือน 10 มื้อ
เดือนกับอีก 10 มื้อ หลังจากเขาเปิด
พอแล้วเอามา อันได้เดือน 10 มื้อแล้วก็มาเปิด
เดือน 10 มื้อก็เอามาเปิด
กำลังกรีดถุงมื้อได้สองมื้อ นี่มื้อที่สามเก็บ
โอ้ อัน ก็ว่าเพิ่นออกแล้วเขาก็กรีดรอบปากถุงเพิ่นจังซี่บ่ครับ
กรีดรอบปากถุง
อ๋อ กรีดรอบปากถุงเพิ่น ครับ
โอ้ กรีดออกก็มีดอก มันเป็นตุ่มขึ้นมาก็เป็นดอก
โลจักบาทแม่คุมื้อนี้
ส่งเขาโล 60
โล 60 ก็นี่คือราคาส่งออกจากเฮา
ค่ะ
ครับ ไปฮอดพุ้นก็อีกจะเป็นราคาหนึ่ง
แล้วแต่เขาสิขาย บางคนก็ขาย 80 บางคนขาย 100
โอ้
แล้วแต่เขาสิขาย
เขามารับอยู่นี่เลยบ่ครับ
เขามารับกับบ้านเลย
เขามารับกับบ้าน แม่ค้าเขาจะมาเอาทุกเช้าเลย
เอาทุกเช้าทุกเที่ยง
ตอนนี้แม่ได้จะเปิด คือตอนนี้ตัดจักโลงครับ
โลงเดียว
โลงเดียว
มันเบิด
มื้อเช้าได้จักโล
ได้ 20 โล
20 โล โลละ 80 โอ้
ส่งเขาโล 60
60 โอ้
ขาย 80
เขาไปขาย80นะครับ ก็ได้ดีแน่แม่เนาะ
ได้อยู่
ซ้ำได้แม่เขาตัดได้ดอกมันประมาณเขาตัดส่งเพิ่น
ฮะ นี่ละสำเนียง เขาตัดละจ้ะ
อ๋อนี่ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
ครับซ้ำนี่ก็ตัดได้แล้ว นะครับ นี่ครับซ้ำนี่ก็ตัดได้แล้วพี่น้องครับ เห็ดขอนขาวเนาะ
เห็ดขอนขาว
ครับผู้ใดอยากกินเห็ดถือเด้อมาหาแม่เพิ่นอยู่บ้าน
สุขพัฒนา
สุขพัฒนาตำบล
เขาขาม
เขาขามอำเภอ
น้ำยืน
น้ำยืนนะครับกะ มาแวะแม่เพิ่นได้เนาะครับเนาะนะครับ สมมุติว่ามีแม่ค้าอยากสั่งนี่ โทรมาหาแม่ได้บ่
ได้
เบอร์ใดแม่
098
ครับ
6266690
ครับผมผู้ใด อยาก จะได้เฮ็ดหน้าฟาร์มเนาะรับไปขาย นะครับเขามาหาแม่เพิ่นได้เนาะนะครับแม่หยังครับผม
แม่ทองจันทร์
แม่ทองจันทร์เด้อในพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ เฮ็ดไปกินเนาะเฮ็ดราคาถูกนะครับอำเภอใกล้เคียงเนาะ
จ้ะ
นะครับเฮ็ดตลอดปีบ่แม่
เฮ็ดตลอด
มันบ่มีหน้าพักเลย
หน้าฝนน่ะ
เฮ็ดได้ตลอด
จ้ะ
โอ้มันเฮ็ดยากบ่แต่ละฤดูกาล ซ้ำๆกันหรือจังได
มันหน้าหนาวมันก็สิยากเนี่ยมันบ่อยากออกมัน
คือช่วงนี้มัน หน้าหนาว
อันนี้มันหน้าร้อนมันก็เริ่มออกว่าหันมันหนาวมันก็สิบ่ออก
โอ้ตอนนี้มันเริ่มเอามาแน่
จ้ะ
ครับ เด้อพี่น้องผู้ใดอยาก กินเห็ดนะครับเนาะอู้มันงามนะครับพี่น้องเด้อไม่ใช่เมืองเด้อ นี่ครับ แม่ทันมากำลังปาดถุงมือว่าน นะครับปาดถุงเลย2 มือแล้วแม่เนาะ
มื้อหนึ่งมื้อสองมื้อเก็บเลย
มือหนึ่งสอง เก็บเลย วันที่เขาเก็บเดี๋ยวโดนบันได
เก็บหน้าแรกก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆตัวนะ
อาทิตย์หนึงก็หมด
จ้ะเดี๋ยวมันก็ออกหน้าใหม่อีก
ก็คือ ตัวดีนี่ หนาแรก
จ้ะ
เขาเก็บอาทิตย์หนึงมันหมด
เบิดแล้วมันก็ขึ้นหน้าใหม่ขึ้นมาอีก
หนาไม่อีกโดนบันไดแม่มันสิได้เก็บ
ประมาณอาทิตย์นี่ละ
อาทิตย์หนึงก็สิเป็นอีกรุ่นใหม่
จ้ะ
เขาเก็บได้จักรุ่นแม่
เก็บมันเก็บไปตลอดมันอัน2 เดือนถึง3 เดือน
2 ถึง 3 เดือน
จ้ะ
เก็บทุกเช้า
จ้ะ
โอ้บัดนี้ คือว่ามันออกดอกหลายสุดนี่มันจักมือครับ
ออกดอกหลายนี่บ่
หลายสุดคือว่าเขาเลือกจะเก็บ
ประมาณ2-3 มื้อ
2-3 มื้อนี่คือออกหลายสุดเหรอ
จ้ะ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มล
ลดลง
ดลงรุ่นต่อไปก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ โอ้
อันนั้นก็ลดลงขึ้นหน้าใหม่อีกมั่วนั้นมันบ่ทันออกมันก็สิออกมาเรื่อยๆเกิด
ครับคือม่วนจังซี่นี่ ก็บ่ได้เสียหายหยังเพิ่นกำลังออกเนาะนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะมันบ่ทันเกิดมันก็สิเกิด
ครับเพิ่นกำลังเกิดนะครับโอ้นี่ กำลังตุปุออกมานะครับเนาะ
วันนี้มันก็สิพัก
คือม่วนที่เพิ่นออกแล้วเพิ่นจะพัก
พักแล้วมันสิขึ้นมาใหม่อีกขาเขาลนเขาคูลงเขาสิขึ้นใหม่
โอ้ขาเขาลนเขาจะขึ้นมาอีกนี่คือธรรมชาติของเขา
จ้ะ
โอ้แม่เฮ็ดมาจากปีครับ
มันได้ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว <laughs> โอ้โห
เฮ็ดมาตลอด
ครับเฮ็ดจนชำนาญแล้ว
จ้า
เฮาได้สีดปุ๋ยสีดหยังเพิ่นบ่
บ่ บ่ บ่
หดแต่น้ำ
หดแต่น้ำธรรมชาติ
เฮาหดจั่งใดครับ น้ำ
หดเช้าแลง
เช้าแลง อ๋อ ครับผม หดเช้าแลง
นี่คือเห็ดบ่เย็น
ครับพ่อ พ่อเพิ่นมาพอดีนะครับ มาถ่ายเห็ดนะครับเนาะ ขอความรู้จากแม่เพิ่นครับผม เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาแวะมาชมนะครับ นะครับ เนี่ยเห็ดแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ กับมีออกอันเดียวนะครับ มีแต่เห็ดขอนขาวที่ออกเนาะ นะครับ เดี๋ยวบัดหน้าสิพามาเบิ่งเห็ดตัวอื่นเนาะ
นางฟ้า ไม่นางฟ้า
นางฟ้า แม่นอยู่ เห็ดบดละ
ครับ
นางฟ้าเขานั่นแหละท่านมี
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเห็ดตัวอื่นอีก เดี๋ยวสิแวะมาเยี่ยมแม่เพิ่นอีกเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้
บางคนเขาก็สั่งก่อน
บางคนเขาสั่งก่อน ก่อนเขาส่งก่อนเท่าไหร่แม่ เทื่อมีผู้อยากได้
8 บาท
นะครับ ผู้ใดอยากได้
พร้อมเปิด
พร้อมเปิด
จ้ะ
ก็คือพร้อมเอาไปเฮ็ดกินได้
จ้ะ ก็ไปละเปิดเลย เปิดเก็บเลย
เปิดออกเลยทีเดียว
แต่ก่อนเสียสิบ่ให้ สิให้แต่ก่อนดี
ๆ เสียแต่ก่อนดีๆไปเลย
จ้ะ คัดให้เลย
คัดให้เลยก้อนละ 8 บาท
จ้ะ
8 บาทให้เลย
โอ้
เขาก็มาเอาอยู่เรื่อยอยู่
ผู้ใดอยากกินแบบว่าบ่ต้องมาเที่ยวมาซื้อมาหยังก็คือซื้อก่อนไปเลย
ก่อนบ่ได้ก็ได้
แล้วลางคนเขาก็อยากได้ไปเลี้ยงเองเขาก็เอาก่อน
บัดนี้การเอาไปไว้ในวันไหนครับ สมมุติว่าซื้อไปว่ามีโรงเรือนคือเฮานี่ เอาไปไว้
เขาก็เฮ็ดโรงเรือนน้อยๆนะ
เอาโรงเรือนน้อยๆ ครับ เอาเป็นผ้ายางคลุม
ผ้ายางคลุม ผ้าสแลมปก
ครับ ครับ ผ้าสแลมปก
ผ้าสแลมปกเทิง
ผ้ายางคลุมนี่คือให้มันเอาเนาะครับเนาะ
จ้ะ มันเอา
เขาเข้ามานี่รู้สึกว่ามันเอา หายใจบ่ค่อยอยากออกปานใด ร้อน
อันนี้ก็เปิดขึ้นแน่ ถ้าบ่เปิดขึ้นมันเอาแฮงกว่านี้
ๆ ครับ
เห็ดนี่มันสิขายาว มันสิดอกบ่มีนะ คันมันฮ้อนแฮง
คันมันร้อนนี่เห็ดจะบ่เป็นดอก โอ้ ก็คือว่าอุณหภูมิมันต้องพอดี
จ้ะ
โอ้ นี่เด้อ
ต้องเบิ่งอุณหภูมิมันนำ
ครับ บางคนปลูกมีแต่ขานี่แสดงว่าฮ้อนโพด ผู้ใดกำลังปลูกใหม่มือใหม่นะครับเด้อ นะครับ แม่เพิ่นแนะนำว่าอย่าให้มันฮ้อนเกินไปนะครับ นะครับ มันฮ้อนเกินไปดอกมันจะน้อยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ขาจะยาว
ยาว
ครับผม
ใหญ่เลย ขาใหญ่ติ
กระโหขาใหญ่ขายาวนะครับ นะครับ นี่จากประสบการณ์ของแม่เพิ่นปลูกมาเป็น 10 ปีนะครับผม อยู่บ้าน
สุขพัฒนา
สุขพัฒนานะครับ ผู้ใดอยากผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะ เส้นน้ำยืนเดชเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับ แวะมาได้เนาะครับเนาะ นะครับ โทรหาแม่เพิ่นก็ได้นะครับ จ้ะ ผู้ใดอยากได้ก้อนเห็ดนะครับ แม่ค้าในอุบลเฮาเนาะครับเนาะ หรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ
ต้นตัว
ครับ ผู้ใดได้ฟังในเมืองแล้วเนาะครับเนาะ ก็โทรมาหาแม่เพิ่นได้นะครับ ให้แม่เพิ่นก็พร้อมที่ให้ความรู้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
2 โลเด้อ มื้อเช้า จ้า จ้า
นี่ครับ แม่เพิ่นกำลังตัดให้บ่าวเชียงน้อยอยู่นะครับเด้อ นี่ครับ ถือโอกาสนะครับ ไอ้ซื้อไปกินแลงนำนะครับเนาะ นะครับ
แซ่บแล้วเนาะ เห็ดใหม่ๆสด
ครับเห็ดใหม่ๆสดๆ แม่มาเสีย เอาไปย่างไหนบ่แม่
ๆ แล้วแต่คนมัก บางคนเขาก็ย่าง บางอย่างเห็ดนางฟ้า
ครับ โอ้ ตัวนี้มันเป็นเห็ดแกงเนาะแม่เนาะ
อันนี้เห็ดแกง
โอ้ นี่เนี่ยครับ เห็ดแกงนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เพิ่นกำลังตัดนะครับ นี่พี่น้องเนี่ยตะกะ งามคัก เอาไปแกงมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ได้บักหลายหนึ่งคนครับ แกงบักใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
แกงบักใหญ่เลย
แกงใส่หน่อไม้เนาะแม่
แกงใส่หน่อไม้
เอาละครับพี่น้องท่านนี้
หน่อไม้สด
ผู้ใดอยู่บ้านถ้ากินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ